สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเว็บไซต์ดีๆเนี่ยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักนั่นก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า www.afterclass.com นั่นเองค่ะ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับการเงินสำหรับวัยรุ่น วัยเรียน ทั้งม.ต้น แล้วก็ม.ปลายที่สนใจเรื่องการเงิน การลงทุน โดยภายในเว็บไซต์เนี่ยอัดแน่นไปด้วยความรู้แล้วก็เคล็ดลับที่เกี่ยวกับการวางแผนการเงิน การลงทุน แถมยังมีกูรูมาแนะนำแนวทางให้แบบฟรีๆ นอกจากนี้ที่นี่เนี่ยยังเป็นเหมือน community ที่รวบรวมทุกความสนใจของวัยรุ่นเอาไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านการเรียน ความบันเทิง เรื่องราวไลฟ์สไตล์ เกม ไปจนถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปให้สมาชิกเนี่ยได้ร่วมสนุก โดยทุกครั้งที่มีการเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ สมาชิกสามารถรับคะแนน K-Point และ Coins ลุ้นรับของรางวัลได้อีกเพียบ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนได้รู้จักกิจกรรมดีๆของเว็บไซต์นี้นั่นก็คือกิจกรรม Big Prize นั่นเองค่ะ กิจกรรม Big Prize เนี่ยก็คือกิจกรรมใหญ่ประจำปี ที่ให้สมาชิกเว็บไซต์ AFTERKLASS เนี่ยนำคะแนน K-Point ที่สะสมจากการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในเว็บไซต์ มาแลกสิทธิ์เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive ค่ะ โดยในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 สายคือสายดวงแล้วก็สายขยันค่ะ โดยที่เราจะขออธิบายสายดวงก่อนนะคะ สายดวงเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบก็คือมีแบบ yearly reward แล้วก็ quarterly reward ค่ะสำหรับ yearly reward นะคะ ก็จะมี 2 ครั้งค่ะ แล้วก็จะแจกรางวัลเนี่ยทุก 6 เดือน ซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย MacBook Air iPad แล้วก็ Garmin Smartwatch ค่ะ ส่วน Quarterly Reward นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 3 ครั้งค่ะ แล้วก็จะแจกของรางวัลเนี่ยทุกๆ 4 เดือน ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงที่ 2 แล้วของรางวัลก็จะประกอบไปด้วยคอร์สเรียนที่สามารถเลือกเองได้ แล้วก็กระเป๋าเป้ และสุดท้ายนะคะก็คือ Gift Voucher จาก B2S มูลค่า 2,000 บาทค่ะสำหรับสายดวงนะคะ ไม่ใช่แค่เราเนี่ยมี K-Point เยอะแล้วจะแลกสิทธิ์ได้เลยนะ เราเนี่ยยังจำเป็นต้องมี AFTERKLASS Skills ด้วยค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 สายคือ Bizmaster Smart Society แล้วก็ Payart ค่ะ เราจำเป็นจะต้องขยันทำกิจกรรมเพื่อ up skill ถึงที่กำหนดของทุกๆสาย แล้วเราก็จะสามารถ redeem เพื่อลุ้นรับของรางวัลที่ต้องการได้เลยค่ะ มาต่อกันที่สายขยันนะคะสำหรับสายขยันเนี่ยง่ายมาก เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยขยันเข้าไปทำกิจกรรมเพื่อสะสม K-Point ให้ติด top 30 นะคะ แล้วก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับทุนการศึกษาเนี่ยมูลค่า 10,000 บาทจำนวน 5 รางวัลไปเลยค่ะ แต่ รางวัลเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าแต่ละรางวัลเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง ต้องเข้าไปดูที่เว็บไซต์ afterclass.com ค่ะ มาถึงตอนนี้กันแล้วเพื่อนๆก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าK-point คืออะไร แล้วก็จะต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้ K-point นั้นมา ซึ่ง K-point เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องใช้แลกสิทธิ์ในกิจกรรมนี้ อย่าสับสนระหว่าง Coins กับ K-point นะคะ สำหรับการได้รับ K-point เนี่ยง่ายนิดเดียวก็คือการทำกิจกรรม Daily Login เพียงแค่เราเข้าสู่ระบบทุกวันเนี่ยก็จะได้รับไปเลยนะคะ 1 K-point หรือแค่กรอกโปรไฟล์ครบเนี่ยก็รับไปเลยทันที 10 K-point ค่ะ ส่วนตัวเราเนี่ยเราได้ทำข้อสอบ Money Quiz ซึ่งพอทำจบแล้วก็จะได้รับทั้งหมดเนี่ย 30 K point เราก็จะสามารถแลกสิทธิ์รางวัลที่ 1 ได้ 1 สิทธิ์ไปเลย แปลว่าเราเนี่ยก็จะได้รับทั้งความรู้แล้วก็ของรางวัลจากเว็บไซต์ AFTERKLASS นั่นเองค่ะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีวิธีอื่นๆ อีกมากมายที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับ K-point เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ afterclass.com กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ